สวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับที่นี่คือบ้านอาคมอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมาริวัฒน์พี่เข้มจะทำการดูดวงแปลไพ่ให้เพื่อนๆตลอดคลิปนี้นะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเลยเข้าสู่อาณาเขตรั้วของบ้านเรา เราจะมาดูดวงถึงใครบางคนนะครับที่เราอยากรู้ว่า เอ่อจะเป็นใครกันนะที่แอบส่องนะครับเพราะว่าช่วงนี้เราอาจจะรู้สึกว่าตัวเรามีเสน่ห์เป็นพิเศษนะหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าตัวเองดูดีมีอะไรดีๆในชีวิตใช่ไหม เราจะมาดูดวงกันในเรื่องนี้ topic ของเราก็คือใครแอบส่องคุณบ้างในช่วงนี้ พี่เข้มจะทายดวงแบบทั่วไปก่อนแล้วก็เจาะเรื่องความรักนะครับว่าเออมีคนในเชิงแบบความรักมาปลื้มมามาชอบเราไหมนะครับหรือว่าคนที่จะแอบส่องเราอยู่เนี่ย จะเป็นคนประเภทไหน นะนอกเหนือจากความรักด้วยก็จะดูเรื่องพวกนี้ให้ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆแบบพี่เข้มฉันเอียนเหลือเกินดูแต่เรื่องความรักอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะเออก็บอกพี่เข้มได้นะครับก็เลยจะดูให้กว้างๆด้วยนอกจากความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องความรักก็จะดูความสัมพันธ์อื่นด้วยที่เขามาแอบส่องเราไง เลือกไพ่นะครับนึกถึงตัวเองแล้วเลือกไพ่ นะ กองที่หนึ่งกองเรือครับ กองที่สองกองม้าและกองที่สามบิชอปนะครับเมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วกดที่ time stamp เลือกที่จะรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับเลือกกองไหนก็กดที่ time stamp หรือว่าเลื่อนเวลาคลิปเนี่ยไป ตอนช่วงคำทำนายที่พี่เข้มได้ทายเรียงเอาไว้นะครับกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามนะ สวัสดีชาวกองที่หนึ่งกองที่หนึ่งของเราเป็นกองเรือนะครับและ topic ของเราวันนี้ก็คือใครแอบส่องคุณบ้างในช่วงนี้เราจะมาดูกันอาการคนแอบส่องเขาคนนั้นนะเป็นใครนะนิสัยยังไง นะน่ารักไหมหรือว่าน่าตีนะไพ่ที่เพื่อนๆเลือกนะครับเป็นไพ่ ห้าไม้เท้านะครับ four เอ้ยไม่ four อะ five of wands ครับห้าไม้เท้านะเป็นลักษณะของคนที่แบบมีความ ดื้อดึงอยู่ในตัวเนาะมีความขัดแย้งอาจจะทำให้เราเนี่ยเข้าไปขัดแย้งกับคนอื่นตลอดเวลาเออมีคู่นะคู่อริก็ได้นะหรือบางคนอาจจะไม่เชิงว่าอริแต่ว่ามีการดีเบตมีการโต้เถียงมีความคิดเห็นที่แตกต่างมี core value ที่ต่างกันเขาเรียกอะไร core value ค่านิยมที่แตกต่างกันก็ได้นะครับที่เรากับเขายึดถือนะครับคนประมาณนี้ก็มักจะแอบส่องเรานะเอออยากรู้ว่าเอ๊ะค่านิยมของเธอเนี่ยมันมันแบบมันดีจริงหรือเปล่านะหรือว่ามันไม่ work หรือค่านิยมของเรามันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จริงๆพี่เข้มไม่ได้มองว่ามันมีผิดมีถูกเนาะแต่มันจะเป็นลักษณะที่แบบมีความแตกต่างกันเฉยๆนะครับ อย่าไปตีค่าว่ามันผิดมันถูกมันแค่มีความแตกต่าง ทีนี้ขอดูหน่อยสินะครับว่าพลังงานของคุณนะคุณดึงดูดอะไรนะพลังงานของคุณก่อน ตัวตนของคุณพลังงานของคุณ Six of Wands นะ Four of Cups ครับ Ace of Pentacles แล้วก็ Five of Wands ห้าไม้กับห้าไม้ ชาวกองนี้มีลักษณะของความเป็นคนแบบเจ้าปัญญานะครับ ชอบถกเถียง ชอบปัญหา ชอบปรัชญา มีปรัชญานะครับ มีค่านิยมที่แบบเอ่อรุนแรงมากเลยนะครับ มีค่านิยมที่เรายึดถืออย่างรุนแรงมากเลยนะครับ ไม่เปลี่ยนใจง่ายๆนะกับค่านิยมของตัวเรานะครับ ซึ่งมันดีไม่ดีไม่รู้ว่าแต่เรายินดีที่จะยึดค่านิยมนี้ต่อให้มันจะบาดเจ็บเราก็ตาม เราก็จะตระหนักรู้ตัวเองนะครับ ข้อดีของเราเนี่ยคือเรามีพรสวรรค์นะ เป็นคนเก่งในเรื่องงานเรื่องเงินอย่างเงี้ย มีพรสวรรค์ อาจจะเป็นคนขี้เบื่อนิดๆ ก็เลยมีอะไรที่ต้องทำตลอดเวลา ทั้งการโต้แย้ง การโต้เถียง การพูดคุยกับคนรอบข้าง การดีเบต ชาวกองนี้ก็จะเก่งมากๆเลยนะครับ การที่คุณเป็นคนขี้เบื่อ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนลุคนะ เปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมที่ใส่ เปลี่ยนไลฟ์สไตล์การดำเนินชีวิต ทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่ไม่ซ้ำแบบ เอ่อ มองจากภายนอกอะมันก็ไม่ซ้ำแบบ แต่จากภายในคุณมี core value ที่ชัดเจนนะ มี มีแก่นของความคิดความเชื่อของคุณอย่างชัดเจนนะครับ ลักษณะเด่นอีกอันนึงของคุณก็คือคุณเป็นคนที่คนรอบข้างรักแล้วก็ชอบแล้วก็รู้สึกดีที่อยู่ใกล้นะครับ ทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่แบบดึงดูดบริวาร ดึงดูดคนรอบข้างให้เข้ามานะ เข้ามารักเข้ามาชอบ เข้ามาคล้อยตามคุณนะได้ง่ายครับ มีลูกน้องติดสอยห้อยตามอะไรแบบนี้ หยิบจับอะไรมาทำก็สำเร็จ เป็นคนกล้าแสดงออกอย่างชัดเจนมากนะครับ ทีนี้ขอดูหน่อยซิว่าใครนะแอบส่องคุณบ้างในช่วงนี้ตาม topic ของเราเนี่ย Page of Cups ครับ เด็กถือถ้วย Ace of Swords ครับ Wheel of Fortune แล้วก็ Knight of Cups เป็นคนที่มาจีบ ชาวกองนี้มีความชัดเจนนะครับ ตัวตนของคุณมีความชัดเจน เอ่อ เรื่อง เรื่องของคนที่แบบคิดต่างแล้วอยากมาส่องเราอ่ะ อันนี้ก็เป็นอีก อีก เอ่อ อีก อีก อีกประเภทหนึ่งที่มาส่องเราเช่นเดียวกัน แต่บรรทัดที่สองของเราเนี่ยจะบ่งบอกถึงความโรแมนติกถึงเรื่องความรักนะ เขาเจาะจงมาให้เรื่องนี้อย่างชัดเจนมาก จะมีคนรู้สึกดีกับคุณนะครับ ในความเป็นตัวของตัวเองของคุณ กล้าคิดกล้าพูด กล้าทำกล้าแสดงออก การที่คุณมีจุดยืนอย่างชัดเจน มาทำให้คนรอบข้างเนี่ยตกหลุมรักคุณ การที่คุณมีจุดยืนอย่างชัดเจน ไม่ได้แปลว่าคุณต้องไปบังคับให้คนอื่นมาเชื่อ หรือมายึดถือแบบที่คุณยึดถือ แต่ตัวคุณนี่แหละที่มั่นใจในเส้นทางของตัวเอง ไม่ว่าจะยังไงก็ตามอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือลักษณะด้านดีของคุณนะครับ นี่คือความน่ารักของคุณ คนคนนี้จะเป็นคนที่มีความอ่อนโยน แต่ว่าเป็นคนตรงนะครับ เป็นคนที่โชคชะตาเนี่ยดึงดูดเข้ามาหาเรานะครับ ลักษณะของเขานะครับ ดาวพฤหัสเด่น ก็คืออาจจะเป็นคนที่มีลักษณะความเป็นครู ความเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีความโชคดีนะ โชคดี หยิบจับอะไรก็งอกเงยเติบโตนะครับ อีกมุมหนึ่งคือเขาจะเข้ามาจีบคารมดี คนนี้มีคารมดีนะครับ จะมีการเข้ามาจีบ เข้ามาหยอดเนาะ เข้ามาชอบ เข้ามารักใคร่ชอบพอ ก็คือชอบเรานั่นเองนะครับ อันนี้คือความสัมพันธ์แบบในเชิงความรักอย่างชัดเจนมาก เพราะว่าจะมีการออก action แบบเข้ามาจีบ นะ เออ ก็ ก็คือต้องมีความรักไงถึงจะเข้ามาจีบได้ถูกไหม นะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของเขาที่เข้ามาแอบสอดแอบส่องแอบมองแอบติดตามคุณในช่วงนี้ เขาเกี่ยวอะไรกับคุณเนี่ย มีอะไรเกี่ยวกัน Two of Wands นะครับ เป็นคนแอบสอดแอบส่องแอบมองแอบติดตามคุณมานานแล้วนะครับ แล้วก็ปลื้มในผลงาน นะ ในสิ่งที่แบบคุณทำในสิ่งที่คุณทำได้นะครับ บางคนอาจจะปลื้มจากเรื่องการงาน ก็จะเจอในที่ทำงานได้ เจอกันตามร้านค้าอะไรอย่างเงี้ย แล้ว แล้วเวลาที่คุณพูด คุณแสดงออกชัดเจน หรือแม้กระทั่งเจอในอินเทอร์เน็ต ตัวตนของคุณมันชัดเจนอะ อ่ะ ทีนี้มาดูกัน แล้วคนอื่นล่ะ มีไหมมาแบบส่องคุณนะนอกเหนือจากความสัมพันธ์ในเชิงแบบความรักนี่ Five of Swords เนี่ยมีอลินะ Eight of Cups ครับ อยู่ห่างๆ Empress แล้วก็ Ten of Wands คนเนี้ย นะ อันนี้พูดถึงอลิ อลิในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นศัตรูเสมอไปนะ อาจจะเป็นแบบ อะไรไรวอลก็ได้แบบคู่แข่งไง คู่แข่ง ดูซิว่าเธอกับฉันใครจะแบบว่าเก่งกว่ากันอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นคู่แข่งเฉยๆ แต่ไม่ได้เชิงว่าเป็น เป็นศัตรู คู่แข่งไม่ได้แปลว่าศัตรูเสมอไปนะ เออ เราอาจจะมีใครสักคนนึงมาเป็นคู่แข่งเรา อย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่าจะเป็นศัตรูเลยก็ได้ถ้าใจเราไม่ได้ ไม่ได้รักไม่ได้ชอบคนแบบนี้นะครับ เพราะตัวเขาเองก็เป็นคนที่หัวดื้อหัวแข็งมีทัศนคติมี mindset ที่ตรงข้ามกับเราแทบจะโดยสิ้นเชิงนะครับ เขาอยู่ห่างๆเรานะ อาจจะไม่ได้เป็นคนใกล้ตัว เพราะลักษณะการส่องอาจจะเป็นการส่องแบบทางไกล ก็ <laughs> ใช้กล้องส่องทางไกลใช่ไหม อาจจะเป็นอินเทอร์เน็ตอย่างนี้นะ เขาเป็นคนที่แบบสวยหวาน มีความหน้าหวานนะ แล้วก็ดูมีความเป็น feminine สูง มีความเป็นผู้หญิงสูง ถ้าเป็นผู้ชายก็จะหน้าหวานนะครับ ตัวเขาคนนั้น เขาทำงานเก่ง เป็นคนที่ workaholic แต่ว่าไอ้ลักษณะวิธีทำงานของเขากับเราอาจจะแตกต่างกันนะครับ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ตัวไพ่ไม่ได้บอกเนาะ แต่ว่าไอ้คนที่มาส่องคุณแล้ว แล้วปลื้มรักคุณเนี่ย ดาวพฤหัสเด่นนะครับ ตัวของเรานะมีอะไรที่เด่นอีก ราศีพฤษภนะครับ เอ่อ ดาว พลูโตเด่นนะครับ ภพที่ห้าภพปุตตะ ความเป็นเด็ก ความ เอ่อ เป็นบริวาร ความสนุกสนานร่าเริง เทคโนโลยีใหม่ๆ เกม อะไรพวกนี้นะ เอ่อ สิ่งเหล่านี้ก็จะดึงดูดเราให้เจอคนประมาณนี้เข้ามาในชีวิตเช่นกัน เจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะ สวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สองกองม้านะครับ topic ของเราวันนี้นะครับ topic ของเราก็คือใครแอบส่องคุณบ้างในช่วงนี้เรามาดูกันนะว่ามีใครบ้างนะจะต้องมีคนที่แอบสอดแอบส่องแอบมองเราหรือว่าไม่มีนะเดี๋ยวไพ่ก็จะบอกเอง กองที่เพื่อนเลือกคือกองม้าและไพ่ที่เพื่อนเลือกคือไพ่ Temperance นะครับลักษณะของไพ่ Temperance เนี่ยก็คือตัวตนของคุณที่มีความก้าวหน้ามีความโดดเด่นหลายคนเนี่ยอยู่ในวงการพัฒนาตัวเองพัฒนาจิตวิญญาณนะครับวงการ self develop นะคุณชอบเดินทางไปข้างหน้านะครับเอ่อ ไอ ราศี Temperance ไพ่ Temperance เป็นตัวแทนของราศี ธนูซึ่งเป็นภพสุภะของโลกนะภพสุภะในที่นี้ก็หมายถึง อะไรที่มีการเดินทางนะครับเดินทางก้าวหน้าเพื่อไปลงคอร์สอะไรดีๆก็ได้นะเพื่อไปหาความรู้ ความรู้เหล่านี้ก็ไม่ได้แบบเป็นความรู้ที่เอาไว้พัฒนา ทางโลกอย่างเดียวแต่มันเป็นการพัฒนาในเชิงจิตวิญญาณก็ได้ด้วยพัฒนาตัวเองในมุมต่างๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ self develop พวกนี้ นะเออมันเป็นหนทางที่เหมาะกับคุณนะถ้าคุณอยากเติบโตนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง spiritual ทางจิตวิญญาณหรือว่าอยากเติบโตนะครับในเรื่องของการพัฒนาตนเองนะครับคุณสามารถจะ หาคอร์สหรือว่าหาการพัฒนาตัวเองเหล่านี้ได้เลยนะครับ นะไม่ว่าจะเดินทางหรือไม่เดินทางก็ได้แต่ว่านั่นคือเส้นทางของคุณที่ใจคุณลึกๆอาจจะกำลังเรียกร้องอยู่เรามาดูกันสินะครับว่าตัวตนของคุณอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณเป็นแบบไหนนะ Queen of Cups ครับ Six of Wands นะ Five of Swords ครับ แล้วก็ Five of Wands นะ ชาวกองเนี้ยคุณมีความอ่อนโยนมีความสุขุมนะครับเป็นคนเนียบระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เป๊ะมากนะคือคุณจะมีความเป๊ะไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามนะครับคุณจะมีเขาเรียกว่ามีเส้น มีเส้นบรรทัดอย่างเงี้ยชัดเจนสามารถทำงานละเอียดได้ไม่ว่าจะเป็นงานพวกงานบัญชีอย่างเงี้ยงานจดงานเกี่ยวกับเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะเกี่ยวกับจดสมุดอะเออบัญชีนั่นแหละเนาะเกี่ยวกับตัวเลข หรือแม้กระทั่งงานเกี่ยวกับศิลปะคุณก็สามารถทำได้ดีเช่นกันเพราะคุณมีความอ่อนโยนนะเออมือไม้คุณอ่อนโยนสามารถทำได้มีเพื่อนติดสอยห้อยตามเพื่อนๆรักนะครับบริวารดีบริวารเด่นนะครับ ดวงคุณก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องบริวารจะมีคนเข้าเข้ามาหาเราอย่างเงี้ยได้นะครับ แต่ทีนี้มีไพ่ five สองใบ ก็คือ Five of Swords นะห้าดาบ แล้วก็ Five of Wands นะครับห้าไม้ลักษณะตัวคุณมีจุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือตัวคุณจะเป็นคนที่มีลักษณะของความเป็นคนแบบ เป็นตัวของตัวเองสูง แต่คนอื่นอาจจะมองว่าคุณดื้อๆได้เพราะคุณมีเส้นทางที่ชัดเจนของตัวคุณ ก็เลยไม่จำเป็นจะต้องไปแวะ ต้องไปทำความเข้าใจหรือต้องไปรู้สึกอะไรกับเส้นทางที่อยู่ข้างทางอ่ะคุณจะมีเป้าหมายชัดเจนแล้วคุณจะพุ่งพุ่งตรงไปยังเป้าหมายอะไรที่ไม่ใช่เป้าหมาย คุณก็จะไม่สนใจ หรือแม้กระทั่งอะไรที่ไม่ใช่เป้าหมายแล้วขวางทางบางทีคุณอาจจะเดินชนก็ได้ <laughs> เออดูดูแล้วแบบไม่ไม่ค่อยใส่ใจเอ่อเรื่องระหว่างทางจริงๆนะมีเดินชนด้วยหรือเปล่า หรือบางทีเดินชนคือการเปรียบเทียบนะ คุณอาจจะไม่ยีหลากับคนที่แบบมองมุมต่างก็ได้ ไม่ได้ตั้งใจจะไปเถียงกับเขาหรอกคุณก็แค่ออกความคิดเห็นแต่พวกเขาอาจจะมองว่าคุณหัวดื้อหัวแข็งไปเถียงกับเขาทำไมนะ ขอดู topic ของเราเลยวันนี้ใครแอบส่องคุณบ้างในช่วงนี้ ใครเนี่ย The Magician ครับโอความฉลาด Six of Cups ครับหกถ้วยนะ Judgment โอ้ Tower นะครับ เจอกันยังไงเกี่ยวข้องอะไรกันขอดูหน่อยสิ คนนี้อาจจะเป็นเจ้านายหรือว่าอาจจะเป็นเจ้านายเก่าหรืออาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่า นะเอ่ออายุเยอะกว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งทำงานเก่ง improvise ด้นสดเก่ง คนประเภทนี้ แอบสอดแอบส่องแอบมองแอบติดตามคุณนะมี energy คล้ายเจ้านายคล้ายรุ่นพี่ที่ทำงานคล้ายผู้ชายที่แบบ ตัวใหญ่กว่า ดูดูสูงโปร่งดูมีอำนาจมากกว่ามี power นะมีอำนาจมากกว่านะครับแต่ตัวเราก็ไม่ใช่ไม่มีอำนาจตัวเราก็มีอำนาจแต่เพียงแต่ว่าเรามีความเป็น feminine สูง นะถ้าผู้ชายมาเลือกกองนี้คุณก็มีความ feminine สูงแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาจะดูแบบดูก้าวร้าวดูดุดันนะครับจึงเป็นได้ทั้งสองกรณีกรณีแรกก็คือมีเจ้านายแอบ แอบส่องคุณอยู่นะครับเหมือนว่าเขามองการทำงานของคุณแต่จริงๆเขาชื่นชมนะ แต่เขาจะชื่นชมคนไม่เป็นนะคือลึกๆก็มองว่าคุณทำงานดีนี่แหละแต่ว่าเขาจะเป็นคนดุๆนะครับเพราะมีไพ่ Tower ขึ้นนะ ก็จะเป็นคนดุๆนะครับอาจจะเป็นเพื่อนเก่ารักเก่า ก็จะเข้ามาแอบสอดแอบส่องแอบมองแอบติดตามคุณอยู่เช่นเดียวกันเพื่อนเก่ารักเก่าที่เขายังรู้สึกว่ามันไม่แล้วใจมันยังไม่จบมันยังอยากส่องอยู่ดังนั้น สองความสัมพันธ์ แต่มี energy ใกล้เคียงกันคือลักษณะของเจ้านายที่มีความดุดุเนี้ยบอ่ะเออเป็นคนเนี้ยบอ่ะ เออดุดุแต่บางทีอาจจะดุไร้เหตุผลนิดนึงเขาจะชอบควบคุมนะกับอีกคนนึงก็เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเองก็ชอบควบคุมเป็นคนดุดุข้อดีของเขาคือเขาเป็นคนฉลาดนะ เขาเป็นคนฉลาด เขาเป็นคนที่มีความเอ่อ มีความเป็นเด็กแฝงอยู่แต่ต้องขุดเยอะหน่อยเพราะว่าในในเรื่องของการทำงานอ่ะเขาจะไม่ไม่แสดงออกชัดเจน นะครับถ้าในเชิงความสัมพันธ์นะ ก็จะเป็นคนที่ฉลาดไม่แสดงออกชัดเจน เป็นคนที่แบบชอบแล้วก็ปลื้มแต่ว่าเขาจะ จริงจังกับ กับลักษณะการทำงานกับลักษณะ เออเขาเรียกว่าอะไรอะการ การวางแผนอะไรเงี้ยเขาจะเป๊ะๆหน่อย ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็จะปวดหัวนิดนึง ถ้าเป็นเรื่องที่ทำงานก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่กับเขายี่สิบสี่ชั่วโมง นะยกเว้นแต่ว่าคุณจะเอาเจ้านายไปเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้มาดูกันหน่อยซิว่าแล้วจะยังไงต่อนะเออกับความสัมพันธ์เนี่ยกับความรักเนี่ย จะมียังไงจีบไหม Temperance นะครับเป็นการพัฒนาตัวเองพัฒนาตัวตนพัฒนาจิตวิญญาณนะครับ Three of Wands สามไม้นะ Two of Cups แล้วก็ Seven of Wands เขารู้สึกว่าคุณกับเขามีความแตกต่างกันเขารู้สึกได้เลยว่าตัวคุณมีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาพัฒนาตัวเองเสมอๆนะครับแล้วก็อัปเกรดอัปเดตตัวเองเสมอๆนะครับมีไพ่ Temperance ขึ้นนะชาวกองนี้ตัวคุณราศีธนูเด่น ตัวของเขาอะดาวพุธ ดาวอังคารดาว เอ่อ พลูโตเด่น แต่ตัวคุณราศีธนูเด่นเป็นคนที่ก้าวหน้าเขามองนะว่าเออตัวคุณมีความก้าวหน้าเนาะแม้ว่าจะมีความคิดที่แตกต่างจากเขาแต่ดูคุณ ดูคุณทำแล้วมันได้สำเร็จอะเออทำแล้วมันมีมีผลสำเร็จจริงๆก็เลยมีการแอบสอดแอบส่องนะครับพี่เข้มยืนยันว่าเขามีการแอบสอดแอบส่องแอบมองแอบติดตามคุณแน่ๆนะครับ นะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเอ่อจะมีการเข้ามาคุยกันเร็วๆนี้ ความเป็นตัวของตัวเองของคุณชัดเจนมากนะครับราศีแมงป่องเด่นนะ North Node เด่นนะครับเวลาคุณหมกมุ่นเนี่ยคุณหมกมุ่นจริงจังเวลาคุณอยากพัฒนาอะไรคุณ คุณให้ค่าให้เวลามันจริงจังมากเลยเออคุณ obsess อะ <laughs> obsess หมกมุ่นอะหมกมุ่นในมันอะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือคุณมีความรักตัวเอง บุคลิกภาพของคุณโดดเด่นนะเนี่ยภพภพที่หนึ่งคือหมายถึงตัวตนนะเออ ตัวตนของคุณมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นแล้วก็ชัดเจนมาก มุ่งเน้นเรื่องของการพัฒนาตัวเอง พัฒนาจิตวิญญาณทำให้คุณเติบโตไม่ว่าจะเป็นทางโลกทางธรรมก็ตามแล้วมันทำให้เจ้านายหรือว่าผู้ชายหรือว่าผู้หญิงก็ได้ที่มี energy ดุๆอ่ะเออ masculine energy หน่อยอ่ะจะเข้ามารักชอบเรารวมถึงเพื่อนเก่าถ้าเรามี energy แบบนี้เพื่อนเก่ารักเก่าก็ ก็จะเข้ามาส่องคุณด้วยเช่นกันครบถ้วนเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สอง กองที่สามกองที่สามแล้วกองที่สามของเราคือกองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือใครแอบส่องคุณบ้างในช่วงนี้นะไพ่ที่เพื่อนเลือกนะเป็นไพ่อะไรเนี่ยราชาดาบนะโอ้โหเป็นคนที่แบบว่ามีความตรงนะครับเป็นคนตรงแก้ปัญหาปัญหาเฉพาะหน้าเก่งแต่เป็นคนที่ฟาดฟันนะชาวกองนี้จึงมีความแบบมีความดุนิดนึงฟาดฟันเป็นคนใจร้อนใจเร็วนะครับ อาจจะมีความอารมณ์ร้อนบ้างถ้างานมันไม่เนียบเนี่ยเออคุณจะฟาดเลยนะ เออดีนะที่แก้ตัวทันบอกกองที่สองว่ะอันนี้กองที่สามนะไม่งั้นโดนฟาดแล้ว <laughs> ชาวกองนี้ก็ได้ข่าวว่าดุนะ ข้อดีของคุณคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะครับ แล้วก็ความความแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งเนี่ยมันโฉบเฉี่ยว มันทำให้คุณเป็นคนที่คล่องตัว คนคล่องตัวไม่ชอบความข้องใจนะ จึงทำให้คนรอบข้างเนี่ยเอ่อเห็นดีเห็นงามคุณนะชอบคุณในเรื่องนี้ แล้วมันดึงดูดทำให้คนประมาณนี้เข้ามาในชีวิตของคุณแอบสอดแอบส่องคุณได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า แล้วตัวตนของคุณนะครับมีอะไรนะถึงได้ดึงดูดใช่ไหม ขอส่องพลังงานหน่อยนะ พลังงานของตัวคุณนะครับ Five of Cups ครับห้าถ้วยนะ The Star Queen of Swords โอ้มี Queen of Swords มีทั้งราชาราชินี แล้วก็ Ace of Cups ครับ ลักษณะของชาวกองนี้เนี่ยจะมีพระเดชสูงแล้วก็โดดเด่นกว่าพระคุณ แต่พระคุณก็ไม่ใช่ไม่มีนะ พระคุณก็เป็นมีเหมือนกัน แต่คุณจะใช้ช่วงเวลาของพระคุณ ใช้ช่วงเวลาของความใจดีเนี่ย เวลาที่คุณอยู่กับใครแค่ไม่กี่คน อยู่กับคนแค่ไม่กี่คน อยู่กับเพื่อน อยู่กับคนที่แบบว่าคุณไว้ใจ อยู่กับคนที่คุณวางใจ อยู่กับคนที่คุณรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วมันไร้ๆเบาๆสบายๆ คุณก็จะกลายเป็นคนที่รีแลกซ์ เออ เป็นคนที่รีแลกซ์เป็นเหมือนกันนะเนี่ยชาวกองเนี้ย แต่ว่าโดยปกติเวลาทำงานอ่ะ คุณจะจริงจังมาก เออ คุณจะจริงจังมากนะครับ นะ ออกแนวจะแบบดุๆด้วยซ้ำเนาะ เออ จริงจังกับการทำงานเหลือเกินนะ นี่คือลักษณะของเราเนาะ Ace of Cups เนี่ยเป็นไพ่ที่แบบว่า เอ่อ โดดเด่นในเรื่องของการมีน้ำใจ นะ ดูแล้วคล้ายๆคนปากร้ายใจดีอ่ะ นะ ดูแล้วมันเป็นเจ้านายที่ดุนะ แต่ว่าแบบก็แอบชื่นชมลูกน้องอยู่นิดๆ แล้วบางทีก็อาจจะแอบช่วยเหลือ แต่ใช้คำว่าแอบ แต่จริงๆคุณไม่จำเป็นต้องแอบก็ได้นะ คือ คือก็ช่วยตรงๆก็ได้ เออ ช่วยตรงๆบ้างนานๆครั้งอะไรเงี้ย เพื่อให้เขาเห็น นะ อย่าไปคิดว่าแบบ เอ้ย เขาจะหงอ เอ้ย เขา เขาเรียกอะไร จะ จะเหลิง การให้คำชมเดี๋ยวเขาเหลิงอะไรเงี้ย มันก็ไม่ มันก็ไม่ มันก็ไม่เสมอไปนะ ก็ชื่นชมบ้างนานๆครั้งอะไรเงี้ย แต่บางคนเหลิงเราก็ ก็แค่ปรามก็แค่นั้น แต่การออกคำชมมันก็เป็นอีกเรื่องนึง เราสามารถทำคู่กันได้นะ แต่โดยปกติชาวกองนี้จะปากหนักนิดนึงนะ เออ จะไม่ค่อยชมใครง่ายๆแล้วเนี่ย ระเบียบ มีระเบียบด้วยนะครับ เป็นคนจริงจังแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง โอ้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือมีความตาเหี่ยวตาแหลมนะ มองเห็นปัญหาก่อนคนอื่น เวลาที่คุณจะทำธุรกิจอ่ะ คุณจึง ไม่ได้เน้นการมองโอกาส แต่เน้นเรื่องของการ แก้ปัญหา เวลาที่คุณเริ่มธุรกิจบางอย่าง คุณอาจจะเริ่มจาก pain point บางจุดนะ pain point ก็คือแปลว่าอะไรอ่ะ เหมือน เหมือนประเด็นที่มันเริ่มมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณรู้สึกว่าคุณหาวิธีแก้ได้ บางทีคุณอาจจะมีบริการ อาจจะมีผลิตภัณฑ์นะครับ มันก็ทำเงินให้คุณได้นะครับ นี่คือด้านดีของคุณ แล้วทีนี้เรามาดู topic ใครนะแอบส่องคุณบ้างในช่วงนี้ ใครบ้างนะ The Lover ครับ Four of Swords ครับ Seven of Wands นะ แล้วก็ Page of Cups ครับ ลักษณะของเขานะครับเป็นคนที่แบบว่า มีคน รอบข้างอ่ะรักแล้วก็ชอบเขาเยอะเขาค่อนข้างมีเสน่ห์ เวลาคุยกับใครนะครับไปไหนมาไหนคนจะรู้จักเขานะครับ เขามีมุมของความน่ารักอยู่เยอะเลยนะครับโดยเฉพาะนี่มีไพ่เลเวอร์ด้วย นะเป็นลักษณะของการที่ ตัวเขาว่าเป็นที่รักนะครับเป็นที่รักเป็นที่น่าชื่นชมเป็นที่พอใจกับคนรอบข้าง นะคนรอบข้างก็เลยรักก็เลยชอบเขานะครับมีเสน่ห์ นะคนนี้มีเสน่ห์ชัดเจนนะครับ นะนี่เป็นลักษณะของเขา เขาเป็นคน relax เหมือนกัน แต่ความ relax ของเขาอ่ะจะเห็นได้ชัดเจนมากกว่า คือเวลาเถียงเอาเป็นเอาตายแต่ว่าเวลาที่แบบเลิกเลิกงานและเลิกการโต้เถียงและกลับมาเป็นตัวเองกลับมาใช้ชีวิตปกติ เขาจะเป็นคนที่แบบดูแล้วไม่เครียดเลยนะครับ เขาจะเป็นคนที่ไม่มีความเครียดเลยนะจะเป็นคนที่แบบน่ารักแล้วก็แจ่มใส นะเป็นคนที่ผ่อนคลายแล้วก็ดู มีความเป็นเด็กมีความจิ้มลิ้มมีความขี้อ้อนอยู่ในตัวเขาด้วย อันนี้ก็เป็นด้านที่แบบมันดูเหมือนจะ คอนทราสต์กันเนาะ คนประมาณนี้นะแอบส่องคุณนะเออแอบรักแอบชอบคุณ แอบส่องด้วยด้วยความรู้สึกดีๆอ่ะเออมี potential มีศักยภาพมากพอที่จะเป็นเอ่อแฟนหรือเป็นคนรักในอนาคตได้เราเขามักจะข้องเกี่ยวกันทางไหนเนี่ยมักจะเจอกันที่ไหน Two of Swords บางคนอาจจะยังไม่ได้เจอกันนะบางคนอาจจะกำลังเจอกำลังเอ่อเดินทาง มาเจอกันนะครับเพราะว่าไลฟ์สไตล์ของเขากับเราอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับ คนคนนี้อาจจะมีเพื่อนแนะนำให้รู้จักนะเพื่อนของเพื่อน หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่ค่อยมีเพื่อนคุณต้องไปหาเพื่อนบ้างแล้วนะเออไปหาเพื่อนไปหาสังคมอยู่นะครับเพราะว่ามุมด้านความรีแลกซ์ของคุณเนี่ย มันดึงดูดเพื่อนดึงดูดคนรอบข้างดึงดูดมิตรภาพให้มันเกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับ นะอันนี้เป็นด้านดีๆนะครับ ในเวลาที่แบบบางทีครอบครัวจะแนะนำให้เรารู้จัก ไม่ใช่การคุมถุงชนแต่เขาเรียกว่าอะไรแบบมามารู้จักกันอะเอาเอามา เอามา กินข้าวเอามาแบบให้ให้รู้จักกันไว้อะ เอออันเนี้ยเป็น energy หนึ่งอ่ะอีก energy หนึ่งก็คือความแบบ ความที่ว่า คนใกล้ตัวเป็นเพื่อนของน้องเป็นเพื่อนของพี่คนครอบคนในครอบครัวเชื่อมโยงให้เรารู้จัก หรือว่าคนในครอบครัวของเพื่อนอย่างนี้ก็ได้นะครับดังนั้นถ้าใครยังไม่มีสังคมเปิด Open สังคมให้ตัวเองก่อนเริ่มต้นจากการรู้จักญาติก่อน แล้วค่อยๆไปรู้จักเอ่อ เขาเรียกว่า เอ่ ญาติของเพื่อน หรือว่าถ้าไม่มีเพื่อนเลยก็ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆได้ ไม่เสียหายนะครับ เรามาดูกันว่า นะแล้วความสัมพันธ์อื่นที่ไม่ใช่เชิงความรักและมีใครที่แอบชอบชอบส่อง มีไพ่คิงสองใบนะครับมากับ เหรียญมากับถ้วยมี Magician แล้วก็มี The Moon เจ้านายเองก็ ก็จะชอบส่องชอบติดตามคุณเหมือนกันนะเออดูว่าแบบคุณมีความฉลาดดีมี sense มี intuition นะครับแล้วก็ดูแล้วก็เป็นคนทำงานเก่ง ตัวคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เติบโตในด้านการงานเพราะผู้ใหญ่จริงๆเขามองเห็นนะครับ เขามองเห็นเขามองเห็นด้านดีๆของคุณนะดังนั้นนี่ก็เป็นความสัมพันธ์อื่นที่ไม่ใช่เชิงความรักโรแมนติกอีโรติกแต่จะเป็นเรื่องของเจ้านายนะครับที่ ดู ดูแลคุณอยู่หรือไม่ก็เป็นเจ้านายของเจ้านายอีกทีนึงนะครับ ลักษณะของเขาจะใกล้เคียงกับคำว่าผู้ชายใจดีอ่อนโยนนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างมั่งคั่งแล้วก็มีฐานะนะเนี่ย อาราศีนะครับราศีตัวไพ่บอกว่าอะไรบ้าง ราศีกุมเด่นนะครับราศีมีนเด่น North Node เด่นนะครับแล้วก็ภพที่สิบสอง North Node นี่ความความหมกหมกมุ่นเนาะความชอบความความรักบางคนเนี่ยจะชอบเรื่องจิตวิญญาณ ซึ่งมันตรงกันข้ามกับบุคลิกภายนอกของคุณเลยคุณดูเป็นคนที่ใช้เหตุผลแต่ความเป็นจริงแล้วอะ ความเป็นจิตวิญญาณความสปิริชวลมันเรียกร้องคุณอยู่นะครับ นะ เนี่ยภพที่สิบสองกับราศีมีนเนี่ยชัดเจนมากราศีมีนเป็นภพที่สิบสองของโลกภพวินาศะนะครับการเข้าถึงจิตวิญญาณการเข้าถึงแก่นแท้ของอะไรบางอย่าง การเข้าใจว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลงมีการดับสูญและการเริ่มต้นใหม่ ครบถ้วนเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับเรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันในวันนี้ไพ่ใต้กองของเราวันนี้ก็คือไพ่ The Moon นะครับเป็นลักษณะของคนที่มี intuition เป็นลักษณะของคนที่มีสัญชาตญาณนะมีลางสังหรณ์ที่ดีลางสังหรณ์ที่แม่นนะครับบ่งบอกว่าตัวคุณเนี่ยถ้ารู้สึกว่าใครบางคนนะแอบส่องคุณอยู่ในช่วงนี้นะครับคุณก็มีเซนส์ที่ดีมีเซนส์ที่แม่นมันใช่แบบที่คุณคิดแล้วล่ะ นะ บางทีเนี่ยคนคนนั้นอาจจะไม่ใช่คนในคำทำนายเพราะคำทำนายอาจจะบอกคนที่ยังไม่ได้ส่องยังยังคุณยังไม่รู้ตัวว่าเขาส่องคุณนะแต่ว่าเซนส์ของคุณนะมันบอกว่าเป็นคนอื่นเป็นอีกคนนึงนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าเซนส์ของคุณนะแม่นโดยเฉพาะช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณฝันถึงใครนะก็มีโอกาสเป็นไปได้ด้วยที่คนคนนั้นก็มีการแอบส่องคุณแอบคิดถึงคุณอยู่ลึกๆอ่าแอบคิดถึงคุณอยู่ลึกๆเลย เรามา clean พลังงานกันนะครับเดี๋ยวพี่เข้มย้ำนิดนึงว่าเอ่อ channel ของเราเคารพ free will ของทุกคนแล้วเชื่อว่า free will มันมีจริง แน่นอนว่า free will ในที่นี้มันไม่ได้เป็นการ ไปบังคับ อย่างอย่างสมมุติว่าเรามีเจตจำนงว่าคนคนนี้ต้องมารักเราแล้วเขาต้องรักเรากลับเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ free will ในความหมายของช่องเรานะครับแต่ free will ในความหมายของช่องเราคือคุณสามารถมีรักที่ดีได้ถ้าคุณเจอคนที่มันเฮงซวย เจอใครที่มันไม่ดีอย่างเงี้ย free will ของคุณคือการเดินออกมาไง เพื่อทิ้งช่องว่างเอาไว้และให้คนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วคนดีๆจะเข้ามาจริงๆด้วย ยกเว้นแต่ว่าตัวคุณไม่กล้าที่จะออกมา แต่ว่ายังแบบยังมีใจที่แบบเออยังติดคนนั้นอยู่เออยังอยู่ที่คนนี้อย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยก็เราก็สามารถ clean พลังงานได้ เพื่อให้ free will ของเรามันชัดเจนแจ่มแจ้งมากขึ้น นะและเราจะได้ไม่ไปติดกับความรักที่ไม่ดี เพราะชีวิตของเรามีสิทธิ์เลือก เรามา clean พลังงานกันนะครับ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น general reading ครับทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัด หรือไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะครับ รับไปในสิ่งที่ดีๆเท่านั้นนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมรับฟังมากนะ ช่องทางการ support ช่องมีการดูดวงส่วนตัวขอคำปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักส่วนตัวหลังไมค์ หรือว่าการ อะไรอะการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกช่อง สามารถช่วยและ support channel ได้เช่นกัน นอกจากนี้การ support ช่อง support channel โดยไม่ต้องใช้เงิน คือการกดปุ่มเอ่อ subscribe like share การทิ้งคอมเมนต์เลือกกองไหนอย่าลืมบอกพี่เข้มนะกองสองกองสามกองหนึ่งนะหรือว่าเลือกทั้งสามกองไปเลย เพราะว่าช่วงนี้ดึงดูดใจกับไพ่หลายกอง ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนที่เข้ามาในชีวิตเรามากกว่าหนึ่งคนก็ได้ไพ่ก็เลยเรียกร้อง ก็เลือกได้นะครับเออเลือกแล้วก็รับชมรับฟังนะ ถ้าแชร์ให้พี่เข้มพี่เข้มก็จะขอบคุณมากเลย เพราะช่วงนี้ยอดวิวค่อนข้างจะตกลง <laughs> โอเคนะครบถ้วนนะเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปอื่นๆของช่อง คลิปทุกคลิปของช่องของเราเป็นคลิป timeless เปิดไปดูเมื่อไหร่ก็เป็นดวงของเพื่อนๆเมื่อนั้น ดังนั้นเปิดไปดูย้อนหลังกี่ปีกี่เดือนก็สามารถเปิดไปดูได้เลย มันจะเป็นดวงณปัจจุบันที่เพื่อนๆดูคลิปอยู่นะครับ และพบกันครับ สวัสดีด้วยครับ